สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการดูแลกะเพราของดาวนะคะ วันนี้ที่ดาวปลูกเนี่ยกะเพรา งามใบมากๆเลย ส่วนต้นนี้นะคะ ดาวก็ว่าดาวบำรุงนะทำไมเขาถึงไม่ค่อยงามเพราะนี่เลย มีต้นไม้ ต้น บอนสีนะคะ น่าจะรวมอยู่ในดินอะทำให้ มาแย่งอาหารกะเพราดาวนะคะ เดี๋ยววันนี้ดาวจะมาย้ายกระถางกะเพราแล้วก็จัดการเอาบอนสีออกนะคะ ดึงแล้วไม่ออกอะน่าจะอยู่ข้างล่างๆเลย ตอนผสมดินอาจจะไม่เห็นคิดว่าเป็นก้อนดินอะไรสักอย่างนะ แล้วพอเจอฝนเขาก็ ขึ้นมาเลย เดี๋ยววันนี้ดาวจะผสมดินนะคะ แล้วก็จะย้ายกระถางกะเพราต้นนี้ค่ะ และนี่คือดินที่ดาวเตรียมไว้นะคะ ดาวก็จะใส่ใบก้ามปูหมักนะคะ เพิ่มลงไป เพื่อให้ดินเรามีความโปร่งนะคะ แล้วก็ ขี้วัวหมักค่ะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้ ผสม ทุกอย่างให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเน้นให้มีธาตุอาหารพวกไนโตรเจนเยอะๆนะคะ เพื่อว่าต้นไม้ของเราเนี่ย กะเพราของเราเนี่ย เราต้องการที่จะกินใบนะ เน้นให้ใบของงามๆอย่างเดียวเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะ เอากะเพราออกจากกระถาง โอ้โห จะเห็นว่ารากเยอะมากๆ ไม่รู้รากของ กระเพราหรือรากของ บอนสีนะคะ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นรากบอนสีเยอะเลย นี่ไง นี่ค่ะ รากบอนสีเยอะเลยค่ะเนี่ย นี่เดี๋ยวเอาบอนสีไปปลูกที่อื่นนะคะ แต่วันนี้จะปลูกกะเพรา มีบอนสีไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เหมือนมีรากอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่รากกะเพราไหม อ๋อ เป็นรากบอนสีนะคะ ถ้าสีอย่างเงี้ยดูออกเลยเป็นรากบอนสี บอนสีเขาจะ รากเขาจะแบบ อวบๆใหญ่ๆแบบนี้ รากกะเพราเขาจะเป็นรากฝอยแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาเริ่มปลูกกันเลย แล้วก็จะเอาถ่านนะคะ ใส่รองก้นกระถางเพื่อให้มีความโปร่งนะ น้ำระบายได้ดีค่ะ เอาดินที่เราผสม ใส่ลงไป ใส่ลงไปนิดหน่อยแบบนี้นะคะ เราก็จะเอา รากที่เป็นรากฝอยยาวๆเนี่ย ตัดทิ้งได้นะคะ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะออกรากใหม่ค่ะ การที่เขาได้ออกรากใหม่นะคะ ทำให้มีรากใหม่ๆ สามารถที่จะเอาไปออกไปหากินอาหารได้นะคะ แล้วก็ เหมือน รากใหม่ก็ทำให้ต้น งามขึ้นด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะ การใส่ดินไม่ต้องให้เต็มกระถางดีนะคะ เพราะเดี๋ยวเผื่อไว้เราสำหรับเติมปุ๋ยด้วยค่ะ เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูการรดน้ำดูแลกันค่ะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะรดน้ำด้วยนี่เลย เติมเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่ลงไปในน้ำนี่ น้ำนี่ก็ประมาณ 1.5 ลิตรนะคะ ใส่เครื่องดื่มชูกำลังครึ่งฝา พอ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ต้นไม้ของเรานะคะ เร่งรากและฟื้นเร็วสำหรับต้นไม้ที่ เพิ่งจะปลูกหรือว่า เราเพิ่งจะ อนุบาลเขานะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการเร่งในการช่วยได้เลยค่ะเขย่า รดได้เลยต้นนี้ที่เราเพิ่งปลูกนะคะ หลังจากปลูกใหม่ๆแรกๆแบบนี้อย่าลืมเอาวางไว้ในร่มด้วยนะคะ ประมาณสัก3วันค่ะ หรือไม่ก็7วันไปเลย แล้วค่อยให้เขาเจอร่มลำไรค่ะ เรียบร้อย ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นเก่าแก่เลย เทคนิคการดูแลต้นไม้ในกระถางที่เราทำนะคะ ก็คือ อย่าลืมพรวนดินให้เขาด้วยนะคะ พรวนแบบนี้ หาไม้จิ้ม ลูกชิ้นหรือไม้อะไรยาวๆแหลมๆแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นไม้ตะเกียบก็ได้ นี่พรวนดินให้เขาแบบนี้ค่ะ พอพรวนดินเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเติมปุ๋ย ก็ปุ๋ยคอกนั่นแหละ ง่ายๆเลย เอามาใส่ เพราะว่าถ้าเราพรวนแล้วเราใส่เนี่ยจะทำให้ ต้นไม้ของเราเนี่ยได้รับอาหาร ได้โดยตรงนะคะ พรวนพรวนพรวน เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ แล้วก็รดน้ำ ตัวนี้เลย เรียบร้อย ก็เป็นขั้นตอนการดูแลต้นไม้นะคะ ในกระถาง ที่เราดูแล้ว ว่าสมควร อันนี้สมควรจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนกระถางนะคะ อันนี้ยังกระถางใหญ่อยู่นะ แล้วก็ยังงามอยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ใช้แบบนี้ไปเลย นี่นะคะ ใบก็ใหญ่งามมากเลยค่ะนี่ค่ะ ใหญ่มากๆ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ในการดูแลต้นไม้ต้นกะเพรานะคะ โหระพาก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ